เอ้ยอันนี้หมักหวดใช่ไหมเขาเรียกหมักหวดบ่ เนาะ เขาเรียกหมักหวดเนาะ
บอกเลยมัน
เต็มเลยสุกเต็มเลยมันยังไม่สุกมากไง
มันมีสุกแล้วดู
เอาเราไปวางไว้บนโต๊ะมันจะหวานนะเบน
มันสุกแล้ว
นี่เดี๋ยวค่อยเก็บ
นี่ไอ้ปีนรั้วเอาเลยเรา
แดง
เห็นไหม
เต็มเลย โอ้โหเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยลูกดำๆเต็มเลย อันนี้ก็คือหมักหวดหมักหวด เก็บมาก็จะปล่อยให้มันสุก ปล่อยวางไว้สัก2-3 วันให้มันเหี่ยว เหี่ยวแล้วมันก็จะออกรสชาติหวานๆนิดนึง มันก็จะมีสีสันดำนิดนึง
Nicely played.
นี่เก็บมา วาง หมักหวด แต่ว่า บ้าน ไหนเรียกยังไงไม่รู้นะ แต่บ้านนี้เรียกว่าบักหวด ภาษาเขมรก็คือหมักจลุ ทอดมันฝรั่งจ้าอันนี้มันฝรั่งที่ต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่จ้ะอันนี้ก็เป็นมันฝรั่งแล้วก็แครอทต้มเนาะ นี่เราก็หั่นเป็นชิ้นๆก่อนที่จะนำไปต้มแกะเปลือกแกะอะไรเรียบร้อยอันนี้ก็จะผัดเป็นซอสนะคะ ซอสเผ็ดนะคะเผ็ดแชมปิญอง แล้วอันนี้ก็เป็นไก่นะคะเนาะก็สเต็กไว้ อันนี้ก็อาหารของจุ๊บเองกับแกงอีสานแกงลาวจ้ะแกงไก่ใส่ผัก เขียวนะคะ แกงนะคะก็ใส่ไปตู้แล้วจ้าแกงไก่ ใส่หมักโตน หมักโตนหรือหมักฟักนะจ๊ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วโอ้โหน่ากินมากเลย อ้าว แซ่บแซ่บแซ่บถ้าได้ชิมได้ไหม ฝนตกแล้ววันนี้บรรยากาศ มาเป๋มาโอ้ยโอ้ยขึ้นมาขึ้นมาเป๋ เร็ว เป๋มานี่มา มันขึ้นไม่ได้อยู่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้ก็madam finland บ้านนอกมาอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาทำ เป็นเมนูนะคะอาหารของฝรั่งนะคะเนาะก็อันนี้จะเป็นผัก ผักอะไรนะผัก กะหล่ำดอกแล้วก็หัวหอมแล้วก็ปาปริก้าเหลืองปาปริก้าแดงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีเห็ดแชมปิญองด้วยนะจ๊ะ อันนี้เราก็ผสมใส่ไข่แล้วก็แป้งนะคะแป้งอะไรก็ได้จะเป็นแป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งที่เฮา เป็นแป้งสำเร็จรูปก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ตอนนี้กระทะเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะนี่ก็จะมาใส่กระทะนี้ละจ้ะ ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ทำกับข้าวง่ายๆนี่จ้ะรับรองว่ารสชาติแซ่บแน่จ้ะ แล้วก็เราก็ได้ทำครีมซอสไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นครีมซอส ที่เราทำไว้เนาะเป็น white sauce นะคะ รสชาตินี่ก็แบบว่า อร่อยมากค่ะ สามารถกินกับเนื้อกับอะไรอะสเต็กได้ทุกอย่างเนาะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทอดอันนี้กันเลยเนาะทอดผักกันเลย นี่ค่ะ ไข่นะคะ ก็ใส่ไข่แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ ส่วนมาดามเองก็ใส่ไข่แค่หน่วยเดียวจ้ะเพราะว่าไข่ประหยัดมากเลย เหลือไข่แค่ไม่กี่ใบ ก็เลยไม่ได้ใส่เยอะ ปกติก็จะใส่อยู่ประมาณ2-3ลูก นี่ค่ะ ก็ช้อนหนึ่งก็ได้ประมาณ1หลุมเนาะ อันนี้ก็ทดลองไปก่อนเนาะก็เผื่อว่าอาจจะได้ใช้แป้งเพิ่มนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็เลยไม่กล้าลงไว้หลายหลุมเนาะเอาหลุมเดียวไปก่อน